เอ้า ลุกทำไมอ่ะ
อ้าว นึกว่าไปแล้ว
เออ อุตส่าห์ถ่ายคลิปเพลินๆอยู่ ไหนขึ้นไปยืนดิ ขึ้นไปยืนดิ ยืนดิ มันยืนได้ไหมอ่ะ เออ ยืนแล้วโยกแรงๆดิ
เดี๋ยวมันขาด
ไม่ขาดหรอก ขนาดนั่งมันยังอยู่เลย เอา ขึ้นไปยืน เออ โอเค คลิปสวยละ สวยละ โยกไป โยกอีก เดี๋ยวจะผลักให้ ผลักให้มันโยกแรงๆไง ผลักก้น เออ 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 สนุกดีอ่ะ สนุกดีอ่ะ